คลิปนี้นะครับจะเป็นคู่มือการใช้งานสำหรับ Wheelchair Option B บนรถยนต์ Toyota Sienta และรถยนต์ประตูสไลด์ขนาดเล็กรุ่นอื่นๆ โดยจะแบ่งแยกย่อยออกเป็น สอง ขั้นตอนหลักๆ ก็คือ ขั้นตอนการยกวีลแชร์ลงและขึ้นครับ ขั้นตอนการยกวีลแชร์ลง อันดับแรกเลยนะครับ แนะนำให้สตาร์ทรถก่อนการใช้งานวีลแชร์ทุกครั้ง เพื่อยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ เปิดประตูรถให้สุดทุกครั้งก่อนนำวีลแชร์ขึ้นหรือลง และด้วยข้อจำกัดในเรื่องพื้นที่ของรถประตูสไลด์ขนาดเล็ก แนะนำให้พับเบาะด้านข้าง หรือสไลด์เบาะเพื่อหลบรัศมีการหมุนของกลไกยกวีลแชร์ ไม่ให้ชนกับตัวเบาะด้านข้างนั่นเองครับ กดปุ่ม down บนรีโมทมีสายเพื่อยกวีลแชร์ลง ข้อควรระวังนะครับ ระวังศีรษะและปลายเท้าชนขอบประตู โดยให้ผู้ใช้งานปล่อยมือจากปุ่มรีโมทเพื่อจัดระเบียบศีรษะและปลายเท้าให้เรียบร้อย ในกรณีของศีรษะแนะนำว่าให้ผู้ใช้งานปรับเอนนอนสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ในระหว่างยกวีลแชร์ลงหรือขึ้น เพื่อป้องกันศีรษะชนขอบประตูนั่นเองครับ ข้อควรระวัง ควรยกวีลแชร์ลงบนพื้นที่เรียบ และไม่ลาดชันจนเกินไป โดยสามารถยกวีลแชร์ลงบนพื้นที่ต่างระดับได้ไม่เกิน ยี่สิบ เซนติเมตร เช่น ฟุตบาทครับ เมื่อวีลแชร์ลงถึงพื้น จะมีเสียงสัญญาณเตือนเมื่อระบบทำงานเสร็จสิ้น จากนั้นจึงสามารถเข็นวีลแชร์ออกได้ครับ ขั้นตอนการยกวีลแชร์ขึ้น อันดับแรกเลย ให้เข็นวีลแชร์เข้าจากทางด้านหลังให้พอดีกับฐานกลไกยก จากนั้นกดปุ่ม Up บนรีโมทมีสายเพื่อยกวีลแชร์ขึ้น ข้อควรระวัง หากวีลแชร์ไม่อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องขณะยกขึ้น จะมีเสียงสัญญาณเตือน และระบบจะหยุดการทำงาน ให้ผู้ใช้งานทำการกดปุ่มบนรีโมทเพื่อนำวีลแชร์ลงก่อน จากนั้นทำการเข็นวีลแชร์ให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ล้อหลังชิดกับฐานกลไกยก แล้วจึงยกวีลแชร์ขึ้นได้ตามปกติ เมื่อระบบกลไกเก็บวีลแชร์ทำงานเสร็จสมบูรณ์ จะมีเสียงสัญญาณเตือน แล้วจึงพับเบาะหรือสไลด์เบาะด้านข้างกลับตำแหน่งเดิมได้ตามปกติ จากนั้นสามารถปิดประตูรถได้ครับ หากลูกค้าท่านใดมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน สามารถติดต่อฝ่ายบริการหลังการขายได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ทางเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำลูกค้าทุกท่านครับ